เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้อยู่กับนะครับรีวิวนะครับผมตัวละครใหม่เนาะ Eiserner นะครับก็ ยืมไอดีคุณบอสมานะครับเพิ่งสุ่มมาแล้วก็จัดคู่กับปืนเลเซอร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าใส่ประดับอะไรแล้วก็ core ใส่เป็นอะไรนะครับ เริ่มที่ ตัวละครก่อนแล้วกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างเนาะตัวนี้นะครับก็แนะนำนะครับผมเป็น status นะครับ core ที่จะใส่เนาะก็เป็น pen นะครับก็คือเจาะเกราะนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของ crit rate นะครับ อ่ะมาดู skill ฮีโร่กันนะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับผม Hunting Wing เนาะก็เป็นการยิง missile นะครับ missile ปีกเนาะ ก็จะบินไปทั้งหมดแบบนี้นะแบบในรูปเลยนะครับทุกครั้งที่โดนสร้าง damage นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะฟื้นฟูพลังงาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังงานเต็มนะด้วย missile ปีกบินนะครับก็จะ คืน missile นะครับปีกบินสองนัดนะฮะเนี่ยแบบในในรูปนี้เลยทุกคนนะครับเนี่ยก็จะยิงเอาไว้แบบนี้นะครับก็จะคืนมาสองนัดนะฮะ แล้วก็นะครับ skill ติดตัวเนาะเมื่อนะครับอาวุธใช้กระสุนนะครับได้รับพลังงานเนาะเอ่อเมื่อมันเต็มนะครับก็จะเปิดอุปกรณ์ลอยตัวนะครับแล้วก็เลเซอร์โจมตีหนึ่งรอบนะครับทุกครั้งที่สร้าง damage เนาะจาก attack นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับนะครับสถานะ overload นะครับหนึ่งชั้นเนาะก็จะมีสถานะอยู่บนหัวนะครับแล้วก็สถานะ overload เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มนะฮะเลเซอร์โจมตีหนึ่งรอบเนาะหลายๆคนที่ถามว่า status overload มันคืออะไรเนาะเพราะว่า core บางชนิดเนี่ยมันมีคำว่า status overload นะครับก็จะมีอยู่ในพวกตัวละครใหม่ๆแบบนี้แหละนะครับ อันที่สองเนาะติดตัวนะครับจะเพิ่ม damage เลเซอร์นะครับ การโจมตีเนาะตามจำนวน limit นะฮะกระสุนอาวุธนะครับมี status pen นะฮะทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage เลเซอร์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะ ส่วนนะครับ skill ultimate เนาะนะครับผมอันเนี้ย High Ground นะครับก็ Eiserner นะครับจะสั่งติดตั้งอาวุธดาวเทียมนะครับเรียก เลเซอร์นะครับผมโคจรทำลายศัตรูเนาะแล้วก็สร้าง damage นะครับจาก attack ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ครั้งต่อเป้าหมายนะครับอันนี้แรงมากๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็สร้างนะครับเลเซอร์เล็กนะฮะ หลายสายนะครับโดยรอบนะฮะสร้าง damage ต่อเนื่องนะครับของ attack เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งที่นะฮะเลเซอร์เนี่ยนะครับโดนเนาะก็จะฟื้นฟูพลังงาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดอัพไปเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นเนาะนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เรียกว่า บึ้มๆกันเลยนะแล้วก็นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของอะไรดี เอ่อ เรื่องของประดับนะครับประดับตอนนี้นะมีขายอยู่นะครับห้าร้อยเนาะ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับประดับของสายาเลยนะก็จะมีสองชิ้นให้ได้เลือกเนาะ ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกเนี่ยนะก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อเพิ่ม damage นะครับ skill hunter เอ่อ skill Hunting Wing เนาะนะครับ Hunting Wing ก็เป็น skill ที่หนึ่งนะฮะ อันนี้เหมาะกับ พี วี พี นะครับก็คือสามารถใช้ได้บ่อยๆเนาะใครที่เล่น พี วี พี ก็ซื้อนี่มาติดไว้เอามาใช้นะเพราะว่า มันใช้ได้ค่อนข้างบ่อยกว่านะครับอันที่สองเนี่ยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องประดับนะครับที่เหมาะกับ ตัว อ่า พี วี อี เนาะนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วใน พี วี อี เราก็ต้องเล่นจนรอกด ultimate เนาะ อันเนี้ยก็จะเหมาะการใช้กับ ultimate นะครับ แต่เข้าไปเป็นไทยเขาจะบอกว่านะครับ ทุกครั้งที่ Eiserner นะเรียกอุปกรณ์ลอยตัวนะครับ ก็คือเวลาที่เรากด ultimate ตัวมันจะลอยขึ้นไปเนาะนะครับ ก็จะเพิ่ม damage นะฮะ เอ่อ attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทบได้หกชั้นนะครับ เมื่อ ออกนะครับ ก็จะลบผลเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มาดูปืนกันบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเลเซอร์นะที่สุ่มได้เนาะ แล้วก็ เลเซอร์นะครับ คอที่ติดตั้งนะทุกคนนะ นี่นะครับ คอที่ติดตั้งนะครับ ก็จะใช้เป็นคอหมาดำนะครับ สี่ชิ้น ถามว่าทำไมต้องเป็นหมาดำนะครับ เพราะว่าหมาดำเนี่ยนะ สองชิ้นนะครับ เพิ่ม pen ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าสี่ชิ้นนะครับ เห็นไหม ก็ ก็จะตรงกับ status นะครับ ที่บอกว่า เมื่อเข้าสถานะ overload นะครับ crit rate จะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องการทั้ง pen แล้วก็ crit rate ถูกไหม อันเนี้ยค่อนข้างตรงเลยนะครับ ก็เลยใส่สี่ชิ้นเนาะ ทีนี้นะครับ คอเนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่า เราเพิ่งฟาร์มคอห้าดาวถูกไหมนะครับ คอที่ควรหาก็คือเน้น pen นะครับ แล้วก็เน้น crit rate นะครับ อ่า อีก คู่หนึ่งนะครับ ก็ใส่เป็นสองชิ้นเนาะ เป็นคาเคนนะครับ เพราะว่าอยากยิงรัวๆนะครับ ก็เลยใส่เป็น คาเคนเนาะ เพราะว่าสองชิ้นเนี่ยได้อัตราลั่นกระสุนเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือใครใส่อันไหนแล้วใช้ดียังไงก็บอกกันบ้างแล้วกันนะครับ จะได้ไปลองเนาะ ทีนี้นะครับ อ่ะ เรื่องของคอเรียบร้อย เมื่อกี้ผมลืมให้เพื่อนๆดูนะฮะ ออกมาหน้านี้ก่อน นะครับ ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเนาะ อันนี้เปิดมาแล้วก็ได้ซ้ำเนาะนะครับ ปลดอันแรกนะครับผมก็ใช้เป็นปืนนะครับ นี่เลย เป็นปืนเลื่อยนะ ใครที่มีเล่น arena นะครับ เนี่ยได้ปืนเลื่อยมาก็มาใส่ได้นะ สีทองนะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ปลดมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ แต่อันนี้ยังไม่บอกนะ <laughs> เราต้องอัพเพิ่มนะครับ ก็ เดี๋ยวไปลองให้ดูเนาะ damage อาจจะไม่แรงมากนะครับ เนื่องจากว่าค่า pen ของเราเนี่ย อ่า ยังค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ได้เยอะมากเนาะ เนี่ย เมื่อกี้ status เราเท่าไหร่นะ นะผมกดที่คอก่อนนะครับ
ฉันจะยุติการต่อสู้ที่ไร้
นะครับ status ของเรานะครับผมก็เมื่อกี้เรา มี pen นะฮะ เนี่ยครับ ค่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ ถ้าเกิดว่า ได้นะฮะ ออฟลองที่เป็น pen เยอะกว่านี้ก็น่าจะเรียกว่าแรงกว่านี้แล้วกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวไปลองใน เทพตะเกียงนะครับ ไปลองเล่นให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวอีกอันเนี่ยเดี๋ยวไปโดนเดือดนะครับ โดนเดือดผมบอกเลยว่าตึงแน่นอนนะ เพราะว่า นะครับ ห้าสิบสี่ดาวแล้วทุกคนนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ใช้เป็นนาเดียนะครับผม เพราะว่าถามว่าทำไมถึงใช้นาเดียนะครับ เพราะว่าคุณบอสบอกว่าเอาไว้เล่น arena ด้วยนะครับ นะครับผม เปิดมาถึงนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ยิงนะ ทำ debuff ก่อนนะครับ ทำ debuff ก่อน แล้วก็ยิงนะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือที่เราใส่มาเนาะนี่แล้วก็ยิงโอ้โหดูเพื่อนๆเวลายิงให้ติดวีคเนี่ยก็พยายามอยู่ข้างหลังนะแล้วก็พอมันเป็นเลเซอร์นะมันไม่ต้องมายิงใกล้แบบ Gatling นะมันอยู่ตรงไหนก็ยิงถึงนะครับเนี่ย อารมณ์ประมาณว่า ผมว่าจากที่ผมอยากได้ปืน snipe นะผมลองเล่นอันเนี้ยนะผมอยากได้เลเซอร์แทนแล้วเมื่อดูดีนะมันยิงชิลมากนะครับ ใครที่แบบว่าอยากเปิดหานะครับบอกเลยว่าเปิดเถอะนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่เหมือนผมลืมเปลี่ยนปืนป่ะ ปืน อ๋อมันเป็นไอ้นี่นะฮะเป็น เป็นไฟใช่ไหม เออนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆนะอ่าตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น เดี๋ยวพาเอาไปดูดีกว่านะ กันเหนียวนะกันเหนียวเนี่ยจำผิดนะฮะ อันนี้เราอาจจะหาจอเกาะมาเพิ่มก็ได้นะครับผมเป็นไรเฟิลหรืออะไรก็ได้แอะ damage นะครับหกสิบห้าเนาะนะครับผมหกสิบห้าล้านนะครับ ก็ เนื่องจากว่าคอมันอาจจะยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะมันก็อาจจะยังไม่แรงเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เนาะ อันนี้นะครับปืนก็จะเป็นเอาน้ำแข็งเพื่อนๆนะ มีลูกซองเป็นไฟนะครับแล้วก็ปืนเลเซอร์เนี่ยสถานะเป็นน้ำแข็งเนาะแล้วก็ ในส่วนของบาซูก้านะครับเดี๋ยวไปลองในส่วนของดวลเดือดให้ดูนะครับแต่ดวลเดือดเนี่ยบอกเลยว่าเดือดของแท้นะครับ ไอ ดี ผมก็ ยังไม่ถึงขนาดนี้นะครับ ไอ ดี ผมเพิ่งไต่ขึ้นมาเรียกว่า เนี่ย ไอ ดี ผมยังไม่ถึงยังไม่ถึงคิงนะอันนี้เขาคิงไปแล้วนะครับเนี่ยผมเพิ่งขึ้น วันนิเชอร์เองนะครับนี่ห้าสิบสี่ดาวไปเดี๋ยวลองไปจับคู่ดูครับ มาดูกันว่าจะเหลือห้าสิบห้าหรือห้าสิบสามนะครับผม ยังมีคนเล่นอยู่ไหมโอเคนะครับไปครับผม มาเดี๋ยวมันลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอ้โหฝั่งตรงข้ามก็ตึงซะด้วยนะครับโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามมีตัวใหม่แล้ว เหลือจะเชื่อนี่นายเปิดมาเล่นเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย โอ้โหยิงไวมากมันโดนไม่ขึ้นฮะ เหมือนน้องจะยังไม่ค่อยชินกับผมเท่าไหร่หรือฝั่งตรงข้ามมันแรงไหมทุกคนเนี่ยทำไมมันแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย เราเก็บฮิวนะอันนี้นะ เขาก็น่าจะเก็บเหมือนกันนะเออนะ โอ้โหแลกกันไปครับ สวยแล้วฮะ โอ้โห ไม่ฝั่งตรงข้ามมันแรงอย่างทุกคน เรียบร้อยฮะ ผมน่าจะต้องไปฝึกเล่นอีกเยอะเลยนะโดนเดือดเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะขึ้นมาขั้นนี้เนี่ยโอ้โหแบบ คนละเรื่องที่เล่นกับข้างล่างเลยนะฮะ นี่รอเก็บฮิวดีกว่านะครับ นี่กะมาโชว์ให้ดูนะ <laughs> ไม่เป็นไรตัดคิวก่อนโอ้โหฝั่งตรงข้ามนะครับ เล่นเลเซอร์ดีกว่ายืนยืนยิง ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะครับใช้สมาธิอยู่ทุกคน โอ้โหจะไปเก็บฮิวครับเก็บไม่ทันนะเมื่อกี้ สวยแล้วครับ เรียบร้อยแพ้โอ้โห ผิวไม่ออกนะครับแรงสูงเล่นยากจัดนะฮะ ก็ อันนี้มาลองให้ดูนะนะครับยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะสำหรับดวลเดือดนะครับ เรียบร้อยไปนะ สามต่อหกนะครับแหมขนาดอุตส่าห์ได้ บอสมาตั้งตัวหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับก็ การใช้งานก็ประมาณนี้เนาะซึ่งโดยสรุปนะครับตัวละคร skill ดูดีมากเพื่อนๆนะโดยเฉพาะ skill ulti นะครับแล้วก็ปืนโอ้เล่นง่ายจัดเลยนะครับอันนี้ด่านน่าจะเก็บหมดแล้วเนาะนะครับ โดยรวมก็นะครับสุ่มเลยครับเพื่อนๆใครยังไม่ได้เปิดเนาะก็ นี่เลยครับแนะนำเลยครับ ไปสุ่มหามาลองเล่นกันสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยวันนี้ลาไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม